สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาทำสองตัวล่างของลาวพัฒนาก่อนนะคะอ่ะแต่ก่อนจะมาดูสองตัวล่างนะคะ มาดูของวันที่สอง สองกันยานะคะ ของของเมื่อวานเนาะ อ่ะ มันก็เข้าตัวกลับนะคะ มันออก ศูนย์หก ศูนย์ห้านะคะ แอดบอกว่าศูนย์หกของรัฐบาลไทยมันอาจจะมานะคะ มันก็มาจริงๆนะคะ แต่แอดคิดว่ามันจะมาตัวนี้นะคะ มาบนนะคะ มันกลับมาล่างนะคะ แอดก็เลยเอามาให้เนาะ แต่แอดก็ไม่ได้ คิดว่ามันจะมานะ แอดไปเล็งตัวตัวนี้นะคะ หกหนึ่งกับหกสอง อ่ะ ก็ สรุปบนก็ถูกทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะคะ อันนี้ออกข้างล่างเนาะ อันนี้ออกบนเนาะ มาดูของวันที่ วันที่สี่นะคะ สี่ อ่ะก่อนจะมาดูนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ อ่ะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูสองตัวล่างสูตรเก่านะคะ ที่ใช้บนล่างเนาะผิดเนาะงวดที่แล้ว มันเข้าชุดล่างนะคะสองตัวล่าง แต่แอดขอดูนิดนึงสูตร สูตรอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าอยู่นี่นะคะสูตร สูตรบนล่าง อ่างวดนี้นะคะ ใช่อันนี้ไหม อ๋อ ไม่ใช่นะคะ อันนี้สูตรล่าง อืม อันนี้ก็คือสูตรล่างนะคะ สูตรที่ใช้ ของวันที่สองนะคะ เห็นไหมคะ มันสูตรนี้หลุดนะคะ งวดนี้ หลุดทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ ถ้ามันหลุดแอดว่ามันน่าจะมานะคะ งวดหน้า เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะ สองตัวล่าง อ่ะมาดูนะคะสูตร เห็นไหมคะ มันอาจจะตัวเล็กไปหน่อยเนาะ งวดที่สิบนะคะ ปากกาไม่ชัด เอานี้ก็แล้วกันนะคะ สามแปด ศูนย์หก ศูนย์ห้า เนาะ ใช้หลักร้อยกับหลักหน่วย แล้วก็ใช้หลักหน่วยนะคะ หลักพันกับหลักหน่วยบน บวกกันก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะได้ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าสูตรนี้จะเข้าบนหรือเข้าล่างนะคะ เอามาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ อืม ก็คือสูตรนี้นะคะที่เข้างวดที่แล้วเนาะวันที่สองกันยานะคะ อันนี้คือของล่างโดยเฉพาะนะคะ เข้ามาแล้วสองงวดตรงนะคะ แล้วก็เป็นตัวกลับสามงวด งวดที่งวดนี้ก็เป็นตัวกลับอีกนะคะ ก็คือชุดนี้ หกศูนย์เนี่ยเนาะแอดบอกว่ามันจะมาชุดนี้มันก็มาจริงๆนะคะ แต่มันมาตัวกลับนะคะ นี้ถ้าตัวกลับสีส้มนะคะ ถ้าตรงจะระบายสีเป็นสีเหลือง ออก ศูนย์หก ศูนย์ห้านะคะ คือตัวนี้นะคะ ออกของล่าง คือศูนย์ ศูนย์หก นี้สองเจ็ดเนาะ อันนี้ แปดสอง อันนี้ก็แปดสองนะคะ นี่เก้าสามออกตรงสองงวด กับสี่งวดนะคะ ทั้งหมดเดินมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก งวดนี้หก มาดูงวดนี้นะคะ เป็นงวดที่เจ็ดเนาะ อ่ะ สูตรนี้ สิบบน เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษนะคะ สิบล่างนะคะ หลักสิบล่างใช้หลักพันบวกกับหลักหน่วยก็จะได้ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หลักหน่วยก็จะใช้หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ ก็จะได้ กลับไหมเงิน อ๋อ หนึ่ง สอง สาม ลบหนึ่งนะคะ ก็เป็นศูนย์ สูตรนี้นะคะ บวกกันได้หนึ่ง ได้หนึ่ง ลบมาอีกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่ง บวกสอง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามนะคะ มาในรูปแบบของตัวเดิมอีกละ ถ้าชนกันก็จะเป็น ตัวนี้นะคะที่ชนหนึ่งหกหกหนึ่งสลับกันนะคะ แอดว่าน่าจะมากลับด้วยนะคะชุดเนี้ย ไม่มีห้าศูนย์นะ สูตรบนล่างชุดนี้ไม่มีห้าศูนย์นะคะ เดี๋ยวแอดขอดู สูตรเด่นก่อนตัวเด่นนะคะ เด่นล่าง เก้าศูนย์หนึ่ง ห้า เดี๋ยว หกเจ็ดแปด เก้า หกเจ็ด ห้าหก สี่ห้าหก หกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ แอดว่าชุดนี้น่าจะมาอีกนะคะแต่ว่าต้องกลับด้วยนะคะเห็นไหมแอดเขียนตัวเล็กไปหน่อยนะคะ ถ้าเด่นนะคะ แอดยังหาตัวเด่นไม่เจอเดี๋ยวแอดขอ ขอไปไล่สูตรดูอีกทีนึงค่ะ น่าจะมีศูนย์นะงวดเนี้ยมีศูนย์เหมือนเดิมนะคะ หรือใครจะรูดก็ได้ทั้งรูดทั้งกลับนะคะ ถ้าเด่นสี่ตัวมันมี นั่นแหละค่ะศูนย์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์กับ ศูนย์กับหนึ่ง อันนี้เป็นงวดที่เจ็ดเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ล่างนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ